สวัสดีค่ะ พ้อกันกับช่องสาวอีสานลักเซมเบิร์กค่ะ มื้อนี้ครัวไกลบ้านของสาวอีสานจะพาพี่น้องมาเฮ็ดแกงคั่วหน่อไม้ส้มดองกันจ้า หน่อไม้ดองจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันจ้า ว่าสาวอีสานจะเฮ็ดจั่งใดจ้า อันนี้ก็จะเป็นไก่จ้า ไก่เหลืองจ้าพี่น้อง ส่วนทางนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ส้มจ้า หน่อไม้ดอง เหม็นเหม็นพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็แซ่บแซ่บหน่อไม้ดอง นี่ก็จะเป็นพริกแกงใต้จ้า สาวอีสานตำเองจ้า เพิ่งเอาออกจากช่องฟรีซยังบ่ทันละลายเลยจ้า ทางนี้ก็จะเป็นต้นหอม พริก ใบมะกรูด นี่ก็จะเป็นอันกะทิมะพร้าวจ้า นี่ก็ผงปรุงรส แล้วก็น้ำตาลปิ๊บ น้ำปลาจ้า เครื่องปรุงก็มีแค่นี้แหละจ้า เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันจ้า พี่น้องเอ้ย สาวอีสานเฮ็ดเมนูนี้ยามใดนี่ มันเป็นเมนูที่แบบว่า ทรมานจิตใจคนอยู่ข้างๆ ค่ะพี่น้อง ทรมานจิตใจเขายังบ่พอ ทรมานเพื่อนบ้านอีก นี่แหละจ้า อันนี้ชีวิตคนต่างแดนเนาะ อยากกินของแซ่บพี่น้องเอ้ย ทรมานคนอื่น นี่แหละจ้า เอากะทิไปคั่วให้มันแตกมัน เสร็จแล้วก็เอาพริกแกงลงไปผัดจ้า ผัดให้หอมๆ เลยจ้าพี่น้อง เสร็จแล้วก็มาทยอยใส่อันกะทิลงไปเรื่อยๆ จ้า แล้วก็ผัดให้มันหอมเลยจ้าพี่น้อง พอเราผัดกะทิกับพริกแกงหอมได้ที่เสร็จแล้วก็มาใส่ไก่จ้า เอาไก่ลงไปคั่วให้มันสุกจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันจ้า ใส่ผงปรุงรส แล้วก็น้ำตาลปิ๊บ มีน้ำปลาจ้า เครื่องปรุงมีแค่นี้แหละจ้า บ่หลายอย่าง ปรุงรสตามชอบเลยเด้อจ้า ชิมเอาจ้า จ้า สาวอีสานปรุงเครื่องเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะรอให้ไก่สุกแหน่จักหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วเดี๋ยวสาวอีสานจะยกไปแกงต่อข้างนอกบ้านจ้า ตอนใส่หน่อไม้ส้มจ้าพี่น้อง แกงในบ้านเกรงใจเขาเจ้าเพิ่นจ้าพี่น้อง กลิ่นมันฉุนจ้า เวลาใส่หน่อไม้ส้ม นี่จ้า เอามาแกงต่อด้านนอกจ้า พุ้นน่ะ กลิ่นหอมไปฮอดผู้เฮ็ดงานฝั่งทางพุ้นพุ้นล่ะ เพิ่นคือสิได้กลิ่นหอมแกงสาวอีสานเนาะจ้า เสร็จแล้วเดี๋ยวมาใส่หน่อไม้ส้มกันจ้า ของแซ่บย่อมมีกลิ่นแรงจ้า พุ้นน่ะ กลิ่นหอมขนาดเลยจ้า พอหน่อไม้สุกได้สักพักหนึ่งเสร็จแล้ว เราก็มาใส่พริกหั่น ต้นหอม ใบมะกรูด ถ้ามีใบโหระพาหรือกะเพราใส่เพิ่มนำ ยิ่งดีเลยจ้าพี่น้อง หอมหอมจ้า ตอนนี้ หอมเครื่องแกง หอมหน่อไม้ส้ม สำหรับเฮานี่ก็หอมอีหลีจ้า แต่สำหรับคนอยู่ข้างๆ นี่ เขานี่สิเหม็นขนาดเลยจ้า ถึงได้เอาออกมาแกงข้างนอกกัน นี่ล่ะจ้า แต่ว่าตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่จ้า อยู่ทางนอกนี่ก็ประมาณ 4-5 องศาจ้าพี่น้อง แต่ว่าก็อยากกินของแซ่บก็ยกมาแกงข้างนอก พุ้นน่ะ กลิ่นหอมไปฮอดผู้เฮ็ดงานฝั่งทางพุ้นพุ้นล่ะจ้า เพิ่นคือสิได้กลิ่นแกงสาวอีสานอยู่ดอกจ้า เพราะว่าลมพัดไปหาเพิ่นฝั่งทางพุ้นจ้าพี่น้อง พู้น ผู้เฮ็ดงานอยู่ฝั่งทางพุ้น ได้กลิ่นแกงสาวอีสานบ่ทางพุ้น หอมอีหลีเด้อ สำหรับข้อย เสร็จแล้วจ้า แกงคั่วหน่อไม้ส้มดองของสาวอีสานจ้าพี่น้อง จั่งใดก็ฝากช่องสาวอีสานลักเซมเบิร์กนำแหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้สาวอีสานนำแหน่เด้อจ้า